สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์หลักแก้วอมโรสถ ในรายการออมสินความคิด ครับวันนี้ออมสินความคิดก็น้อมนำเรื่องราวของ จตุพจน์หรือว่าคำพูดดีๆของพระพุทธเจ้าในหมวด4จตุพจน์วันนี้หรือว่า หมวด4นะฮะก็จะมีการจำแนกบุคคลของพระพุทธเจ้าก็จำแนกบุคคลไว้เป็น4ประเภท4พวกนะ บางคนก็บอกว่ามีบัวพ้นน้ำบัวปิ่มน้ำบัวกลางน้ำบัว ใต้ตมอะไรต่างๆอันนั้นเป็นเรื่องของบัวแต่วันนี้ จะ เอาสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสนะสอน ทั่วๆไปนะสอนสาวกของท่านว่าคนเราเนี้ยมันจะมี4ประเภทหรือ4จำพวก ท่านฟังให้ดีท่านจะเป็นจำพวกไหนท่านเลือกได้ด้วย1สมองกับ2มือของท่าน ท่านเลือกเอาเอง นะหวังว่าท่านคงจะเลือกถูกนะครับ บุคคลประเภทที่1มืดมาแล้วก็มืดไป นะครับไม่ใช่มาตอนดึกนะครับ <laughs> แล้วก็ไปตอนดึกนะมืดมามืดไปเดี๋ยวจะบอกให้ฟัง บุคคลประเภทที่2มืดมาแล้วไปสว่างนะ3ก็คือสว่างมาแต่กลับมืดไป ประเภทที่4นี่ ผู้มาสว่างแล้วก็ไปสว่าง พวกนี้ไม่มีกลางคืน <laughs> มาสว่างไปสว่างสำคัญนะครับ4ประเภทนี้แหละพระพุทธเจ้าตรัสไว้ แล้วก็ขยายความนะผมก็จะขยายความสั้นๆนะ เปรียบเทียบให้ท่านเห็นอาจจะมีตัวอย่างบ้างนิดๆหน่อยๆประเภทแรกก่อน มืดมาแล้วก็มืดไปคำว่ามืดมานะใช้ common sense ง่ายๆเลยมืดมาก็คือคนที่เกิดมาไม่ใช่ตัวดำ <laughs> เกิดมาร่างกายพิกลพิการเกิดมายากจนเกิดมาเป็นขอทานเกิดมาต่ำต้อยเตี้ยอะไรต่างๆอาการไม่ครบ32ยากจนข้นแค้นไร้ที่นาคาที่อยู่อะไรต่างๆเหล่านี้นี่คือมืดมาครับ นะแล้วยังมืดไปอีกก็คือกระทำการที่ไม่ดีพฤติกรรมไม่ดี ขโมยของปล้นจี้ ทะเลาะมีเรื่องดื่มสุราเมลัยผิดศีลห้าครบเลยผิดลูกเมียเขาพูดปดมดเท็จกินสุราอาละวาอะไรนี่เขาว่าไปเรื่อยนี่มืดมาแล้วยังมืดไปอีกเพราะฉะนั้นผลออกมาถ้าเรามืดมาแล้วเนี่ยเรายังไปทำแบบมืดๆเข้าไปอีก มันก็ต้องมืดไป มืดไปคือตายแล้วภพภูมิที่ไปก็คืออบายภูมิเปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานมีที่ไปครับ มามืดไปมืด มามืดนี่คือเกิดมาเนี่ยไม่ดี รูปชั่วตัวดำน้ำใจไม่ดีอะไรต่างๆพิกลพิการไม่ครบ32ไม่ได้เรียนหนังสือเรียนกับปัญญาทึบพวกนี้มามืด นะแล้วยังทำแบบมืดๆอีก ไม่พิจารณาตัวเองว่าเฮ้ยฉันเกิดมานี่ก็แย่แล้วนะฉันพลิกได้ไหมพลิกชีวิตได้ไหมได้เดี๋ยวมันจะมีใน ชุดต่อไปมันพลิกชีวิตได้ เพราะฉะนั้นนี่คือพูดมืดมาแล้วก็มืดไปก่อนเกิดมาไม่ดียังจะทำผิดศีลเป็นประจำไม่ได้เป็นที่ไว้ใจอะไรต่ออะไรกับใครแล้วก็ยังไม่ทำมาหากิน กินข้าวร้อนนอนตื่นสายไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น พูดจาก็ขวางโลกทำอะไรที่ชั่วช้าเลวทรามพวกนี้มืดมาไม่สำนึกก็มืดไป ฟังให้ดีนะครับมืดมามืดไปอย่าเลือก ไม่ดี เกิดมามืดได้ครับแต่ไปสว่างได้นี่เดี๋ยวมีต่อมาประเภทที่สอง ตรงนี้แหละครับอัปเกรดขึ้นมาหน่อยหนึ่ง มืดมาแล้วก็สว่างไป เอาละอันนี้เริ่มดีแล้ว มืดมาคือไม่ครบ32รูปชั่วตัวยำอะไรต่างๆเนี่ยยากจน แต่สว่างไปมีไหมมี <laughs> ผมเล่าให้ฟังมาเยอะไล่ตรงจิ้นไงตัวอย่างที่ดีที่สุดและยังมีตัวอย่างเป็นๆอยู่ไต้หวันเนี่ย เกิดมามืดคืออะไรพ่อก็ตาบอดแม่ก็ปัญญาอ่อน ไอ้พี่ๆทั้งหลายที่เกิดมาก่อนก็ปัญญาอ่อน หมดเลยเกิดมานี่ถ้าเป็นเราเราคิดยังไงอ่ะโอ้โหกูตายดีกว่ามันเนี่ยขอกระโดดเข้าไปช่องเดิมดีกว่าไม่ได้ เนี่ยมนุษย์เราเนี่ยเหมือนเล่นไพ่เขาแจกแล้วต้องเล่น จะ เล่นดีหรือได้ไพ่ดีไม่ดีต้องเล่นแล้วตีดีมันจะชนะ เพราะนั้นไอ้มืดมาสว่างไปไล่ตรงที่นี่สว่างเพราะอะไรเช้าก็จูงพ่อไปขอทานผูกแม่ไว้กับเสาเย็นกลับมาเอาอาหารมาให้แม่กินให้น้องๆให้พี่ๆกินแล้วก็เลี้ยงดูพ่อจนกระทั่งโตมาเรื่อยๆตั้งใจเรียนได้ที่หนึ่งเป็นคนดีของไต้หวันได้รับโล่เต็มบ้านเลยในสุดครอบครัวก็มีเงินมีทองอบอุ่นกลับมาเห็นไหมครับนี่มามืดไปสว่าง ไปสว่าง ประธานาธิบดีลิงคอล์นอยู่ในป่านู้นไกลลิฟเคนตักกี้นู่น นะด้วยความภาคเพียรพยายามนะไปรับจ้างเขาขายของชำมั่งผ่าฟืนล่องซุงอะไรต่างจนไปเรียนเป็นทนายจนกระทั่งได้มาเป็นนักการเมืองจนเป็นประธานาธิบดีนี่มามืดไปสว่าง หรือจอร์จวอชิงตันคาร์เวอร์ลูกทาสในเรือนเบี้ย นะจากทาสเขาไม่ต้อนรับคนอเมริกันก็ไม่ต้อนรับแล้วคนดำเนี่ยในที่สุดเขาก็หมั่นเรียนศึกษาครูพักลักจำจนกระทั่งจบปริญญาโทแล้วกลับไปพัฒนาทัสกีกีอลาบามาจนกระทั่งเจริญเติบโตเป็นนักวิทยาศาสตร์คิดเรื่องอะไรต่ออะไรได้เยอะแยะนี่มามืดไปสว่างเฮเลนเคลเลอร์หูหนวกตาบอดเป็นใบ้ ถ้าเป็นเราเป็นไง <laughs> จบชีวิตสิแต่เขาไม่ได้จบอย่างนั้นเขาก็ตั้งใจฝึกฟังรู้สึกฟังดูอะไรต่อจนกระทั่งเขียนหนังสือได้เป็นคนที่ทัวร์ไปทั้งโลกให้กำลังใจคนได้ทั้งโลกว่าฉันนี่แหละ เกิดมาอายุ2 ขวบหูหนวกตาบอดแล้วก็เป็นใบ้ฉันยังอยู่ในโลกได้80 กว่าปีแล้วทำคุณูปการให้กับโลกได้เยอะแยะไปหมดเลยเห็นหรือยังครับพวกนี้มามืดไปสว่างมีเยอะนะครับ นะไปดูเอดิสันก็ไม่ได้ร่ำรวยมัตสุชิตะก็ไม่ได้รวยฮอนด้านี่เริ่มต้นเขาก็เป็นชาวบ้านธรรมดารับจ้าง ปะยางปะจักรยานทำจักรยานซ่อมจักรยานธรรมดานะแต่ร่ำรวยขึ้นมาได้นี่คือมามืดแล้วไปสว่างมีเยอะครับมีเยอะมามืดไปสว่างนี่คือสิ่งที่พระเจ้าท่านตรัสไว้ผมเอามาขยายให้ฟัง ต่อมา บุคคลผู้มาสว่างแล้วกลับมืด เอาละไอ้พวกมาเช้ากลับหัวค่ำ <laughs> พวกมาสว่างกลับมืดมาสว่างหมายความว่าไงเกิดมาโอ้โห ลูกเศรษฐี ส่งไปเรียนอังกฤษฝรั่งเศสอเมริกาหรือเรียนโรงเรียนดีๆชั้นหนึ่งมีรถรับส่งมีพ่อซื้อบิ๊กไบค์ให้ขับซื้อซุปเปอร์คาร์ให้ขับพวกนี้มาสว่างครับ แล้วทำไมไปมืด ก็เขาไม่ได้ใช้ความสว่างให้เป็นประโยชน์ เขาไม่ได้ใช้เงินใช้โอกาสที่เหนือกว่าพวกมามืดเนี่ยให้เป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นพวกมาสว่างไปมืดก็คือพวกที่มีโอกาสแล้วไม่ใช้โอกาสไปทำโอ้ย ต้องไปอะไรนะมีเงินก็ไปทุ่มให้พวก สาวๆสวยๆอะไรต่างๆเหล่านี้ชอบมีกิ๊กมีก๊อกไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ ขับรถหรูอวดโชว์กันใส่สร้อยใส่อะไรนาฬิกาสิ่งต่างๆเหล่านี้พวกนี้มันก็จะไปมืด เพราะมาสว่างเนี่ยมันไม่มีข้อสอบไอ้พวกมามืดมันยังมีข้อสอบ ให้ทำให้ต่อสู้แต่พวกมาสว่างเนี่ยโอกาสดีกว่าเขาเยอะ แต่เสียดายว่าเขาไม่ใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ นี่มันเป็นธรรมชาติจริงๆเพราะฉะนั้นมาสว่างจึงไปมืดหลายคนไปเมื่อเอาง่ายๆพระเทวทัตเนี่ย ก็พูดตรงๆก็เป็นญาติกับพระพุทธเจ้านะฮะ แล้วก็อยู่ในฐานะกษัตริย์ด้วยกัน นี่ก็มาสว่างแต่พระพุทธเจ้ามาสว่างไปสว่างครับ เทวทัตมาสว่างไปมืดเพราะไปเข้าใจผิดคิดว่าเอาละทำร้ายพระเจ้าได้ฉันจะได้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วไปดันไปยุพระเจ้าอชาตศัตรูให้ฆ่าพ่อพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าอชาตศัตรูจะได้เป็นกษัตริย์พระเทวทัตก็จะได้เป็นพระพุทธเจ้าแทนไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นนี่คือมาสว่างไปมืดมีเยอะด้วยนะเผลอเยอะกว่าพวกมามืดไปมืดมามืดไปสว่างด้วย เพราะพวกมาสว่างโอกาสที่จะเหยียบพลาด บันไดพลาดมีเยอะ เพราะความสบายมันทำให้ เราไม่มี เรียกอะไรว่าแรงกระตุ้นนะฮะอาลาดินกับตะเกียงวิเศษที่มันอยู่ในจิตใจเรามันไม่ได้ออกมาโลดแล่น ไม่ได้ออกมาทำงาน แต่ไอคนที่ลำบากยากเข็ญเนี่ยอาลาดินกับตะเกียงวิเศษมันออกมาทำงาน ออกมาทำงานก็เลยทำให้เขาประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเห็นหรือยังครับผู้ที่มาสว่างไปมืดมีเยอะมีเยอะมันต้องไปเอ่ยชื่อมีเยอะแยะไปมาสว่างร่ำรวยอะไรต่างๆพอไม่ทำมันก็ drop พ่อแม่รังแกฉันผมก็เล่าให้ฟังบ่อยนั่นคือเศรษฐีเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกด้วยเงินในที่สุดพอพ่อตายแม่ตายเงินเยอะนี่ว่าทำไงนั่งตั้งวงกินเหล้าเมายาไปเรื่อยในที่สุดลูกเศรษฐีก็หมดเงินดิ หมดหมดหมดในที่สุดต้องไปขอทานเขากินเห็นไหม <laughs> มาสว่างไปมืดนี่มีเยอะท่านไปดูรอบโต๊ะรอบตัวท่านนะมีท่านลองไปศึกษาดู ประการสุดท้าย มาสว่างไปสว่างอันนี้แหละครับหายากนะครับไม่ได้ง่ายนะมาสว่างไปสว่างเพราะว่าเวลามันสบายแล้วเนี่ยมัน control ยาก แต่ว่ามามืดมัน control ง่าย <laughs> ว่ากูจะหากินยังไงมันก็ต้องใช้แรงขับมันจะเยอะกว่าไอ้คนที่มาสบายคนที่มาสบายเนี่ยไม่ค่อยมีแรงขับ เพราะว่าพ่อแม่ขับไว้ให้เสร็จแล้วเช้าขึ้นมาก็มีปาท่องโก๋ไข่ลวกไข่ดาวกาแฟอาหาร breakfast อะไรเช้าเช้ามาให้เต็มไปหมดเลยไอ้คนยากคนจนเช้านี่กูจะไปหากินยังไงไว้ก็จะไปแบกอาหารยังไงจะไปรับจ้างเขาเข็นรถยังไงมันก็เลยเกิดทักษะขึ้นมาส่วนไอ้มาสว่างไปสว่างมีครับ เมื่อมีโอกาสได้รับการศึกษาแล้วก็เอาสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปช่วยเหลือสังคมเพราะว่ามีโอกาสมีทรัพยากรของพ่อแม่มีโอกาสได้รับการศึกษามีโอกาสที่ได้ช่วยเหลือคนมีโอกาสอะไรเยอะๆเหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินมีโอกาสก็ไปช่วยเหลือแต่พระพุทธเจ้าช่วยทางจิตวิญญาณ ให้คนได้เป็นพระอรหันต์ให้คนได้เป็นพระโสดาบันให้คนได้เป็นพระสกิทาคามีอนาคามีนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทำ เราก็ ดำเนินรอยตามพระพุทธเจ้าทำอย่างนี้เราก็ทำไปนะเราเป็นเศรษฐีเราเป็นลูกเศรษฐีเรียนให้ดีพอเรียนดีเอาละก็เอาความดีเนี่ยไปช่วยพ่อแม่หลังจากนั้นก็ไปช่วยสังคม ช่วยแผ่นดิน นี่ ประการที่สี่เนี่ยมาสว่างไปสว่างหายากนะครับหายากอย่านึกว่าง่ายนะเพราะพวกนี้โอกาสที่จะตกสวรรค์ก็ง่ายเขาเรียกว่าเทวดาตกสวรรค์มีโอกาสมาเพราะฉะนั้นชีวิตมนุษย์เขาเรียกวัฏฏะสงสารไงมันเวียนว่ายตายเกิดบางทีก็เกิดเป็นคนรวยกลับมาไปเกิดเป็นโจรเพราะจนขยันทำบุญทำกุศลพออีกชาติหนึ่งเกิดมารวยก็ทำบาปทำกรรมก็กลับไปเกิดมันจะวนเวียนกันอยู่อย่างนี้ตลอดไปเพราะฉะนั้นคนที่มาสว่าง แล้วไปสว่าง ก็มีแต่ว่ามีอาจจะมีไม่มากมายเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่ผู้เจ้าท่านตรัสไว้ว่าจำแนกบุคคลเป็นสี่จำพวกนั้น เอาไปใช้ได้ครับ ใช้ได้ตลอดไปผมก็ยังยืนยันนอนยันว่าได้อ่านหนังสือบุคคลสำคัญของโลกหรือว่าเรื่องสามก๊กเรื่องอะไรต่างๆมา ชัดเจนเลยครับว่าพวกมามืดไปมืดก็มีเยอะ พวกมามืดไปสว่างอันนี้ก็เยอะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันต้อง อย่างว่าอาลาดินกับตะเกียงวิเศษเนี่ยพลังจิตใต้สำนึกมันอยู่ต้องเอาออกมาใช้ จะออกมาใช้ตอนไหนตอนที่มันลำบากที่มันจะต้องใช้เพราะสบายมันก็ได้ใช้ยักษ์หลับไงนะนี่คือมามืดแล้วไปสว่างนะประการที่สามมาสว่างกับมืดพวกนี้ดีพอดีเสร็จแล้วอลาดินก็ไม่ต้องทำงานเมื่ออลาดินไม่ต้องทำงานก็เช้าชามเย็นชามสบายพ่อก็รวยแม่ก็รวยเพราะก็มีเงินเนี่ยจะทำอะไรอ่ะก็ไม่ต้องเรียนหนังสือไม่จบก็ได้ มันมีเงินอยู่แล้วไงพวกนี้พร้อมที่จะไปมืดได้ สุดท้ายนี่แหละครับมาสว่างไปสว่างอย่านึกว่าง่ายนะมาสว่างไปสว่าง เพราะว่ามันต้องประคองความสว่างประคองบุญกุศลที่เรามีอยู่ให้มันไหลเรื่อยเรื่อยเรื่อยขึ้นไปจนกระทั่งบุญเราเนี่ยไปสุดเลยโอกาสมันมีเยอะ แต่เสียดายว่าเขาไม่ใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ครับ นี่แหละครับวันนี้คนสี่จำพวกก็น้อมนำมาฝากกันแต่เพียงเท่านี้ใครคิดได้พินิจพิจารณาก็นำไปใช้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู